สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค ส พาโชคคนเดิมนวลพารวยครับ เมื่อนี้พศก็มีแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ เลขลับมีที่มาครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ต่องวดครับ อันดับแรกก็ต้องขอ ข่าวความถึงงวดที่ผ่านมานะครับ พูดถึงงวดที่ผ่านมา เลขลับมีที่มานะครับ เข้าบน เข้าบนเข้าล่างนะครับ พองวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มา หกหนึ่งเก้า หกหนึ่งเจ็ดนะครับ ตัดออกมาก็มีหกหนึ่ง มีหนึ่งเจ็ดนะครับ วิ่งรูดที่หกเขาทั้งเลขวิ่งเขาทั้งเลขจับคู่ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นพศก็ อยากนำมาเสนอให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ แตกบนแตกล่างนะครับงวดที่ผ่านมาสำหรับเลขลับมีที่มานะครับ เพิ่นฝากมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งงวดนี้มาเร็วครับ พอเลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาให้เลยครับสำหรับงวดนี้นะครับเลขลับมีที่มาครับ งวดนี้ก็เพิ่นฝากมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเตรียมสมุดปากกาเตรียมเขียนเลยครับ เตรียมแคปเตรียมจด เขียนตามคำบอกไปก่อนครับ เดี๋ยวพศกับช่วงท้ายคลิปนะครับจะโชว์ตัวเลขให้พี่น้องเข้าเบิ่งนะครับ แต่ว่างวดนี้ เลขหลายตัวขึ้นกว่างวดที่ผ่านมาครับ เลขลับมีที่มาครับ งวดนี้มี มีอยู่แปดคู่นะครับ มีเลขอยู่แปดคู่ เลขมีที่มาเลขเด่นสำหรับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เขียนเลยเด้อครับท่านผู้ชมครับเด่นห้านะครับ เด่นห้าเด่นสองเด่นศูนย์ แต่เพิ่นจับมาให้วิ่งสองครับ วิ่งสองวิ่งรูดไปที่สองบนล่างนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่งรูดไปที่หกนะครับหกกับมาครับ งวดนี้เพิ่น เพิ่นวิ่งสองครับวิ่งรูดไปที่สองแต่ว่า มันมีเด่นอยู่ สามตัวนะครับหนึ่งในสามตัวนี้มาแน่นอนนะครับ มีหามีสองมีศูนย์ครับ หาลังเทียมานํกันก็ได้เด้อครับ อาจจะเป็น ห้าสองศูนย์หรือห้าศูนย์สองสี่ก็ได้ หรือศูนย์ห้าสองจังสี่ก็ได้พูดถึงว่าถ้าเราจะเอา สามตัวนะครับจับอยู่ในนี้วนอยู่ในนี้เลยก็ได้นะครับ แต่พศ ที่เพิ่นส่งมาให้พศนะมันสิบ่มีเลข สามตัวนะครับมีแต่สองตัวนะครับ แต่ว่างวดนี้มีมีอยู่แปด แปดคู่ เพิ่นขีดเส้นใต้ให้สามคู่นะครับ วิ่งรูดไปที่สองนะครับสำหรับ เลขลับมีที่มานะครับ เลขลับมีที่มานี้ ก็ อย่างที่พี่น้องเห็นเนาะงวดที่ผ่านมาก็ เข้าบนเข้าล่างนะครับงวดนี้ก็ลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชมครับพศก็บ่ได้ ว่าสิเข้าบนเข้าล่างได้คือเก่านะครับเพราะว่า เพิ่นก็ให้มาเพิ่นบอกว่าเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขทุกตัว มันก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดพี่น้องเอาไปพิจารณาเอาครับ ส่วนสิเข้าหรือบ่เข้าจังใดนั่นก็บ่มีผู้ใดฮู้นะครับบ่มีผู้ใดฮู้ดอก เพียงแต่ว่าเพิ่นให้แนวทางมามันก็ดีกว่าเดานะครับ ตัวเลขของเพิ่นเอาเตรียมเตรียมจดไปนำครับ เด่นห้า เด่นสองเด่นศูนย์ วิ่งรูดไปที่สองนะครับวงกลมให้แล้วครับ วิ่งสองนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปพศสีโชว์ตัวเลขให้ ให้เบิ่งนะครับ งวดนี้มาเร็วงวดที่ผ่านมา มาสาน้อยนะครับเลขลับมีที่มาพศกะ ได้ลงให้เฉพาะ เป็นช็อตนะครับเป็นช็อต เลขลับมีที่มาลงลงช็อตให้นะครับ งวดที่ผ่านมาแต่ว่างวดนี้ เพิ่นมาเร็วก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปให้พี่น้องเอาไปพิจารณาครับ อ้าวเตรียมเขียนตามคำบอกครับเขียนตามคำบอก ศูนย์ห้า ศูนย์สอง สองเก้า ศูนย์ห้า ศูนย์สอง สองเก้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด สามเจ็ด สามศูนย์ เพิ่นขีดเส้นใต้ไปที่ ศูนย์ห้า ห้าสอง แล้วก็ห้าสามนะครับ เพิ่นบอกว่างวดนี้ เลขติดสาม เลขติดสามถ้ามาน่าจะมาล่างเพราะฉะนั้นพศก็เลยคิดว่า ห้าสามนะครับห้าสาม ถ้าเป็นไปได้ก็เน้นไปที่ล่างนะครับ ตัวเลขของเพิ่นเพิ่นบอกว่า บ่ต้องกลับนะครับเลขชุดนี้บ่ต้องกลับแต่ว่าเฮากลับไปเด้อท่านผู้ชมมันเก่าแน่นอนบ่ได้เฮาบ่ฮู้สิกลับหรือบ่กลับแต่ว่า ตามสูตรตามอาจารย์เพิ่นอาจารย์เพิ่นบอกว่า ตัวเลขชุดนี้ บ่ต้องกลับสั่น ถ้ามามันจะมาตรงๆเลยครับยกตัวอย่างศูนย์ห้าก็ศูนย์ห้าไปเลยศูนย์สองก็ศูนย์สองไปเลยสองเก้าก็สองเก้าไปเลย แต่ว่ามันก็บ่มีอย่างแน่นอนนะครับไม่มีหลักประกันนะครับว่าจะมันไม่ต้องกลับนะครับแต่อาจารย์เพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับเด้อว่าซั่น ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ดถ้ามาก็มาตรงๆเลยเพิ่นว่านะครับยกตัวอย่างเช่นสามเจ็ด สามศูนย์จังซี่ล่ะครับ มันสิมาตรงๆพี่น้องเฮาก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อครับ ตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับตัวเลขนะครับ เลขลับมีที่มาครับ เด่นห้าเด่นสองเด่นศูนย์ แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นวิ่งสองนะครับให้วิ่งสอง หรือสิวิ่งห้าก็ได้ในสามตัวนี่วิ่งตัวใดตัวหนึ่งได้ครับ เพราะว่าสิเป็นวิ่งห้าวิ่งสองวิ่งศูนย์ก็ได้ เอาไปเปรียบเทียบเบิ่งกับ หลายๆอาจารย์เพิ่นก็ได้เด้อครับท่านผู้ชมครับ มันบ่มีสูตรตายตัวนะครับ เอาเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์เพิ่นเบิ่งถ้ามันชนกันปุ๊บเฮาก็ฟันเลยก็ได้นะครับ เพิ่นบอกว่างวดนี้เลขติดสามน่าจะมาล่างเพราะฉะนั้นถ้าเลขมาล่างน่าจะเป็น ห้าสาม สามเจ็ด สามศูนย์ไปจังซี่นะครับ ถ้าตามความหมายของอาจารย์เพิ่นบอกให้ฟังนะครับแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ระบุมาเพิ่นบอกว่า ให้ ไปบนไปล่างเลย เพราะเลขของเพิ่นบ่ต้องกลับอาจารย์เพิ่นว่า ก็เท่ากับว่า มันก็บ่หลายโตนะครับเลขแปดหางนี่ถือว่าบ่หลายครับ เพราะบ่ต้องกลับแต่ว่า ทางพศก็อยากแนะนำให้พี่น้องเฮากลับไปนำเด้อครับ กลับไปนำครับเอาท้ายคลิปพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกๆแชร์เด้อครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ให้พี่น้องโชคมันร่ำรวยกันสุขผู้สุขคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ